พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ป่าทุ่งทะเล อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เป็นส่วนหนึ่งของป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเกาะกลาง มีเนื้อที่ทั้งหมด สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ เดิมเป็นทุ่งหญ้ากว้างสลับกับแนวป่า ด้วยสภาพพื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นที่ราบติดทะเล และมีหาดทรายทอดยาวสวยงาม จึงมีราษฎรนำวัวควายมาเลี้ยงไว้ บ้างก็บุกรุกยึดครองที่ดิน ประกอบกับมีนายทุนเข้ามาบุกรุกทำลาย และใช้ประโยชน์ จึงกลายสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม แต่เคราะห์ดียังมีคนพื้นถิ่นส่วนหนึ่ง ที่มีใจรักธรรมชาติ และหวงแหนทรัพยากรท้องถิ่น ร่วมต่อต้าน คัดค้านการบุกรุกของนายทุนในพื้นที่ จึงพิจารณาทูลเกล้าถวายที่ดินบริเวณนี้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อยุติความขัดแย้ง และใช้เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ และใช้เป็นศูนย์ศิลปาชีพ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ จึงได้นำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท และทรงรับไว้เป็นโครงการพระราชดำริ เพื่อการฟื้นฟู และอนุรักษ์ป่าไม้ สัตว์ป่า และสัตว์น้ำ ตลอดจนการรักษาระบบนิเวศของป่าทุ่งทะเล โครงการอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกระบี่ จึงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กระทั่งเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงเกิดโครงการศิลปาชีพทุ่งทะเล เพื่อพัฒนาและส่งเสริมอาชีพด้านการทอผ้า กี่กระทบ โดยเน้นให้ราษฎรมีส่วนร่วม เพื่อยกระดับรายได้ สามารถพึ่งพาตนเองให้พออยู่พอกิน พระองค์ยังมีพระราชดำรัสเพิ่มเติมให้มีการดำเนินการดังนี้ ขอให้มีการอนุรักษ์ ฟื้นฟูสภาพป่าชายเลนที่มีอยู่ ให้คงความอุดมสมบูรณ์ ให้มีการศึกษาวิจัย ศึกษาทดลอง และขยายพันธุ์สัตว์น้ำ ที่คาดว่าจะเป็นสัตว์น้ำทะเลเศรษฐกิจที่ดีในอนาคต เช่น ปลาเก๋า เป็นต้น ให้ราษฎรที่อาศัยทำกินอยู่เดิมในพื้นที่ เป็นคนงานหรือลูกจ้างในหน่วยงานที่ปฏิบัติโครงการด้วย จากการดำเนินตามพระราชดำริดังกล่าว ส่งผลให้ป่าเสื่อมโทรม ได้รับการฟื้นฟู และดูแลป้องกันจนกลับมาอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันได้สำรวจรังวัดพื้นที่ป่า และวางแนวเขตพื้นที่ป่าแล้ว ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ไร่ ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเกาะกลาง และได้ดูแลควบคุมเพื่อการอนุรักษ์พื้นที่ป่า รวมเนื้อที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไร่ โดยประกาศเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล จากแนวพระราชดำริ ในการอนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำ โดยเฉพาะปูทะเล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา และอนุรักษ์พันธุ์ปูป่าทุ่งทะเล ดำเนินการเพาะพันธุ์ปูทะเล แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ การส่งเสริมอาชีพในโครงการศิลปาชีพทุ่งทะเล ให้แก่ราษฎร โดยการทอผ้ากี่กระทบ ทำให้ราษฎรสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างพอเพียง โดยใช้เวลาว่างจากภารกิจหลัก สร้างรายได้แก่ผู้ทอ ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท การส่งผลผลิตสู่ตลาดหนึ่งครั้ง ใช้เวลาประมาณ หก เดือน ตลอดจนการส่งเสริมอาชีพตามภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิ จักสาน เตยป่าหนัน การเลี้ยงผึ้งโพรง การเลี้ยงสัตว์ป่า ทำให้เกิดรายได้เสริมเฉลี่ยต่อครัวเรือน แปดหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี